นี่รู้ว่ามันเก็บกินหมดเลย นี่เอาโตแล้วแกจะแย่งซีนใช่ไหมเร็วจริง รอทุกคน อันนี้เรากำลังทำภารกิจนะคะวันนี้เรามาทำภารกิจไปหลอกล่อหมาน้อยนะคะตอนนี้บ้านเขาก็ไม่อยู่ด้วยเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะแต่สภาพแดดตอนบ่ายโมงเนี่ย
เป็นอะไรวะ หลอกล่อนี่คือหลอกล่อมาทำอะไร
หลอกล่อมาเล่นเฉยผูกมิตรค่ะเพราะว่าเป็นทางผ่านระหว่างไปซื้อร้านขนมนะคะแล้วมันผูกมิตรไว้ดีกว่าเผื่อมันโตแล้วมันตอนนี้มันเป็นหมาจรจัดแล้วเป็นฝูงมาก
เออเดี๋ยวมันงับขาเอาตาย
จุดเริ่มต้นอ่ะมันเริ่มจากหมาตัวเมียสีดำก่อนแล้วมันท้องแล้วมันก็คลอด
อ๋อ
ตอนแรกเซตแรกอ่ะมี2ตัวแล้วเซตที่2อ่ะมีลูกมันตัวเมียอีกตัวหนึ่งแล้วก็มันอีกตัวหนึ่งก็คลอดไปคูรุ่นหนึ่ง ก็คือเยอะมากทุกคนตอนเนี้ย
ใช่
แล้ว2ตัวนั้นมันยังโอเค2ตัวอีพวก10ตัวหลังเนี่ย คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
เราต้องรีบมาผูกมิตรนะคะเราจะได้เดินทางไปซื้อขนมได้อย่างสะดวกสบาย ทุกคนตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เอ้าหมาหายไป แล้วเขาหมาไปเล่นได้ไหม
เขาไปปล่อยปะวะ
เออนั่นไงนั่นไงใช่ตัวสีดำอ่ะ
ไหน เฮ้ย ไป
มาเร็วมาเร็ว
ซูม เห็นไหมคะก้อนดำๆตัวขาวเมื่อกี้ มันหันมองอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ มานี่มานี่ เข้ามอนเข้ามอนมันหายไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยนี่ไงฮัลโหล หมาสีดำ ยวนซัม อิสกูดนะ เฮ้ยมาดิมาดิ เดินหนีค่ะเดี๋ยวนี้ เรียกปุ๊บเดินหนี โอ้ยสภาพ ไม่เป็นไร เรายังมีหมาในซอยเรา <laughs> เราต้องมารอบใหม่ปะวะเนี่ย เฮ้ยมานี่มันหมาน้อยเกินไปอ่ะปกติมันต้องวิ่งมาหาเราบ้างดิ นี่มันหายไปเลยอ่ะ ต้องเดินทางนู้น ต้องเดินหานะคะ ไม่มีเลยทุกคนปกติต้องอยู่แถวนี้ดิ เฮ้ยมันไม่อยู่เลย ไม่ไหนกันวะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ นี่เดลิเชียสอ่ะหยิบเข้าปากเห็นปะ
ดีลิเชียส
เป็นมุมก่อนปวดแขนไม่ใช่หรอกโอ้โทรศัพท์
มาเร็วมาเร็ว เอ้ยเอานมสดมาแทน
มาเร็วรถหนึ่ง
หืมหืมหยุดก่อนโยม เอ้า
มาเลยนี่ดูตัวอย่างกินดู กินให้เด็กมันดูแล้วนมสด โชว์เด็กนมสดกิน นมสดยิงว่ะ
เออ มันยังอยู่นะ มันยังมองอยู่
แล้วเพื่อนหล่อนหายไปไหนหมดอ่ะ โอเคค่ะรอบที่1นะคะเฟลค่ะ เจอกันรอบต่อไป ตัวเคี้ยวให้มันดู
อืม
นี่ดูหมาดูขนมปังโตกิน
อืมไม่เอาไม่เอาอ่ะลองกินเลย
ยำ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 
เอ้ยเมื่อกี้กล้องยังไม่เห็น
จะบอกว่าฉันเคยกินอาหารแมวด้วยเพราะว่าฉันรู้สึกว่าสงสัยว่าอาหารแมวมันเป็นเช่นไรแล้วฉันก็หยิบมากินสักชิ้นหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหกลิ่นอุบาทมากจริงๆรสชาติอ่ะมันก็รสชาติก็อุบาทไม่มันก็ไม่ใช่รสชาติที่ดีอ่ะแต่แล้วกลิ่นก็เหม็นด้วย
อืม
ขอลูบหัวได้เปล่า ขอลูบหัวได้เปล่านี่ก็เป็นหนึ่งในหมาจรนะคะที่มาขอบ้านโตะอยู่ไม่ใช่บ้านฉันหรอกบ้านฉันก็ไม่ใช่หมาบ้านฉันก็หมาจร อะไรวะเนี่ยกินเลยน้ำสด เฮ้ยมาแล้วโตมันมาแล้ว
ไหนไหน <laughs> อะไรนมสด
มา มามามา มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แก๊งมันมาแล้วประมาณ80 ล้านตัว มา นี่ขนม
เอ้ย
เราเก็บอาหารเก่าไว้นะเพราะว่าเราไม่อยากเสียอาหารใหม่ อันนึง อย่าเพิ่งเห่าอย่าเพิ่งเห่า เย็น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  รถเยอะมากเลย
รถจะชนเราตายก่อนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดม เหมือนหวานอาหารปลาตอนเนี้ย
อะไรนี่
เฮ้ยมันกินแล้วมันกินแล้วรสชาติเป็นยังไงรีวิวเฮ้ยแซ่บแซ่บแซ่บแล้ว
ไปถือดิถือดิ
แซ่บแซ่บ เฮ้ยไอตัวนั้นหาแล้วไอตัวนั้นหาแล้วแซ่บแซ่บบอกเพื่อนเลยว่าแซ่บ ว่าเหมือนหวานอาหารปลาตอนนี้รีวิวหวานอาหารหมา เฮ้ยสนุกว่ะเหมือนหวานอาหารหมาไออาหารปลา มันกิน
อ๋อสีดำไปไหนวะ มันไปละ
เฮ้ยต่อมาหวานอาหารหมาไหม มาต่อพี่ถ่ายให้ นี่นะคะเป็นการหวานอาหารหมา
ใส่แว่นสีดำได้ไหม
ได้เลย <laughs> ดูพี่รุธ นี่แซบเว้ยนี่ไอ้ดำอยู่นี่ ตัวต้องหวาน
วาน
มันกลัว ตัวเนี้ยหัวโจกพี่บอกเลยตัวมีขี้ตาตัวจ้อยหัวโจก ไอตัวอื่นตัวตาม เราต้องรีบให้ก่อนเจ้าของบ้านเข้ามา อุ้ยหูมันเน่าอ๋อสรุปเจ้าของบ้านอยู่ข้างใน
นอนอยู่
<laughs> อย่างนั้นล่ะ พอยังเหนื่อยแล้วว่ะ จบแล้วคอนเทนต์
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจบ เขาเจ้าของบ้านเขาจะรู้ไหมว่ามีอาหารเม็ดเท่านี้
ไม่รู้หรอกเขาจะมานั่งดูอะไรละโตะ
อาจจะส่องทุกวันก็ได้
<laughs> สองพื้นเหรอ เอา อย่ากินอย่ากิน อ๋อมันมีตัวแคกตัวหนึ่ง วานไม้วานไม้หมดแล้ว ตัวนี้เพิ่งตื่นอีหลีอ่ะโห ไม่สนโลกสนใดเลยด้วยเพราะว่าจะนอน ดูมัน
Delicious
ดูมัน
ไหน
ทำเป็นวางท่า เออกินเข้าไป วานไม้โต๊ะ หมดแล้ว ให้แค่ตอนเด็กแหละเพราะว่าตอนโตไม่น่าจะไหวน่าจะโดนว้าวฝูงหมา วันต่อนะครับคุณชายแว่นดำ ไหวเลยค่ะ หวานแล้วหวานแล้ว
รักไหมรักไหมครับคุณรักผมไหมครับ
challenge <laughs> รักไหมครับ
ครับ
รักไหม เฮ้ยเฮ้ยผมขอลอง challenge นี้มาผมขอตาม รักผมไหมรักผมไหมรักรัก
รักไหมครับรักไหมครับ
รักไหม รักให้ โยนโยนให้ทีละนิด เออโหมันเยอะไปหมดแล้ว
ยัดเม็ด ยัดอาหาร
มันเต็มพื้นแล้ว
เขาทานกันใหญ่เลย
ใช่
สีดำเลยปึ๊บ
เออ เฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วหนีเร็วมีคนมาหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็วเลิกลากเลิกลากเลิกลากไปเร็ว ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นไปภารกิจต่อไปนะคะ เราไปผูกมิตรกับหมาในซอยนะคะ มันมีหมาตัวหนึ่งที่เป็นปรปักษ์กับเราอยู่นะคะ เราคนเดียวเลยเป็นมิตรกับตัวคนนี้คนเดียวค่ะ เจ้าของมันยังไม่เป็นมิตรเลยไปดีกว่า รีวิว โอเคค่ะ แล้วเราไปเจอกันที่หมานู้นเลย แล้วผมมีโอ้ยอันนี้ไม่กินนมสดยิง มันต้องใช้เวลานิดนึง ในการกิน อุ้ยอุ้ยกินไหมกินไหมเลียนิ้ว แต่ไม่เลียอาหาร เออเออเป็นไง
กินเข้าไปใช่
ยิงกินเม็ดเดียวพอสาวสวย เออแต่ต้องแชร์โต๊ะเก็บเลยแกก็รู้อยู่หมาแกเป็นยังไงโต๊ะยิงจะตาย สวบไม่หมดหรอก ดูมันดูมัน ดูฝูงปลาทุกคน ฝูงปลาเดินหาเพ่นพ่านอาหารเม็ดยังเหลือไหม เดี๋ยวค่อยมาผูกนิด เราต้องผูกนิดวันละนิดนะคะ เราจะทำเป็นซีรีส์ค่ะ ทุกคน ถ้าใครอยากให้เราเอาอะไรไปให้หมาอีก donate มาค่ะ ไม่ใช่ไม่ให้เมนนะ donate มา แล้วก็บอกว่าเขียนมาเลยว่าเอาให้เอาไปซื้ออะไร หมาล่าเหรอ อันนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องให้ดูความเหมาะสมกับหมาด้วยนะคะ ว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
<laughs> สับปะรด องุ่นเขียว หางกุ้งค่ะ ให้หางกุ้งหมา ดูสภาพแดดร้อนมากจริงๆค่ะ เรากำลังดำเนินไปนะคะ โอ้โอ้โอ้ตาย เออเป็นไงหมวกหลวง แว่นดำ <laughs> เอาหมาบ้านนี้ โอ้โห
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็ดำเนินมาถึงบ้านแล้ว เราปิดไฟ <laughs> เราควรปิดไฟให้บ้านเขาไหม
ไม่รู้บ้านเขาปิดตรงไหนเลย
<laughs> ปัญหา เราหาหมาเอ้ยเราเจอหมาแล้วค่ะ เราจะวนออก เราจะเดินวนไปอีกทางนะครับ เพราะเราจะได้เข้าทางที่เห็นหมาพอดี โอ้โห นี่ค่ะทุกคนหมาตัวนี้เป็นมิตรค่ะเห็นไหมเห็นไหมมิจฉาชีพอยู่นู่นค่ะ อันนี้เป็นมิตรโอ้ยโอ้ยเอาแล้วมาขู่ฉันทำไม เออ กินกิน
กินไหมเนี่ย กินไหม
ต้องให้นมสดเอาไปก่อน ไม่ชอบหน้านมสดอ่ะ
ไม่ต้องให้แห อะไรถ้วยหมามันถ้วยหมา
อยู่นู่นปะ ตอนนี้กำลังหาถ้วยหมานะคะโตไม่มี <laughs> โอ้ยโอ้ยฉันจะเอาไปให้ มาฉันจะยื่นไปให้ปลาคาร์ฟคนนี่นะครับเป็นหมาที่เป็นปรปักษ์กับเรา กินดู เป็นยังไงเป็นยังไงพอยื่นมาใช้เป็นยังไง ครับ กินสิ กิน
ไม่อยาก
นี่เสร็จพี่สาวแสนสวย เอาทำไมไม่กินอ่ะ สิหืกินดิ อะไรทำไมฉันถูกเมนูเสร็จอะไรไม่ได้เลยเหรอเออได้ อุ้ย mission complete นะคะ อันแรกก็เกือบ fail โตมากินแค่นี้ เสร็จอีหมาบอกเลยที่พูดแค่นี้โตไม่ได้ต้องเอาไปให้หมาฉัน เฮ้ยสิ่งเธอหน้านั่งสายขนาดนั้นล่ะ เอากลับไปนะคะเอาไปแบ่งหมาอีกตัวค่ะ อันนี้เหลือให้มันปลานี้พอไหม ให้อีกปะ
มันไม่กินเยอะ
เออ ไปทำตัวหญิงนะสิงไม่กินต่อหน้ากล้อง เฮ้ยโอ้ยเอากินแล้ว อ๋อเพราะเห็นเด็กกลับกินเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเราทำหมา3บ้านแล้วนะคะบ้านแรกบ้านหน้าปากซอยแล้วนะคะ
เราวางยาหมดแล้วไม่ใช่เราให้อาหารหมดแล้ว
เราหน้าปากซอยนะคะเราทำ mission ตอนแรกเกือบ fail ค่ะว่าเหลือตัวเดียวแล้วแม่งนอนแล้วแม่งไม่สนใจหาเหวอะไรเลย
เกือบ fail แล้ว
แล้วก็สุดท้ายอีตัวดำมาหัวหน้าหมูบ้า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  แล้วก็เลยหว่านแม่อาหารปลานะคะ
มากันทั้งแก๊ง
แล้วก็มาแล้วแล้วบ้านโตหมาบ้านโตยิงนิดนึงค่ะกินไม่เขาไม่ค่อยกินเยอะ นี่นะคะบ้านดิฉันเองเราทำการเรียกโดยการ อีหมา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 มานี่มานี่อ่ะอีนี่อีหมาอีหมาเอามันทำตัวหญิงทำไมอ่ะอีหมาอีหมามานี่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  เออ แหมแหมไปกินข้าวเขาบ้านเดียวอ่ะต้องกระดกลิ้นเรียกสมัยก่อนเรียกก็แค่ปากปากก็มาดูมันทำหน้าทำตาดิทุกคน ให้มันทีละเม็ด เออเป็นไงหมาตัวนี้มัน love อาหารหมามากค่ะทุกคนโตต้องให้ฉันบ้างให้บ้างสิอ๋อโต รู้แล้วทำไมมันไม่ค่อยมา พ่อเพิ่งให้อาหารหมามัน
อืม
ยิงเลยนะ อ้าวกินได้หมดด้วยทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวกินให้หมดนะ
เออขอร่างกายมัน ดูมันทำได้หมาตัวนี้เป็นหนุ่มเนื้อหอมนะคะมันก็เลยหยิ่งนิดนึงสาวมาถึงบ้านค่ะ เออดูมันสวบดูมันสวบ ตัวโชว์ skill การสวบของมัน first time ตัวเรา first time กับหมาตัวนี้ เป็นยังไงครั้งแรกที่พบเจอกับหมาตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
โลภ
<laughs> มันไปกินมันไปขออาหารบ้านเขานะคะแล้วมันก็ สวบจนสำลักทุกคนในบ้านเขาอึ้งหมดเลยค่ะแล้วอาย
อะไรนี่ไง
ไม่สนใจไม่ว่าหมิ่นของน้อยโตเข้าใจปะ เออนมสดงงอยู่เออแซบแซบ
ไม่เคยเห็น
<laughs> ตายแล้วก็เอากลับไปเทให้นมสด นมสดมันจะกินนะมันชอบหญิงนะเนี่ยกินนมสดเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ ซีรีส์อะไรดี ผูกมิตรกับหมาข้างบ้านเนี่ยผูกมิตรกับหมาค่ะ EP 1ลาไปก่อนนะคะ เฮ้ยทุกคนผูกมิตรกับหมานี่ดูอยู่นี่ เอาโตแล้วแกจะแย่งซีนใช่ไหมเร็วจริงๆนี่มาเห็นไหมสนใจแต่นั้นเลยนี่ดมดม <laughs> แล้วก็เชื่อต่อให้หมามันเชื่อต่อ
หมาอาจจะกินหิน
เฮ้ยทุกคนผูกมิตรหมาผูกมิตรหมาเออกินอีกอย่างโง่อะไรทำไมหมาอย่างนี้ไม่ชอบกินแล้วทิ้งวะกินแล้วเหลือ เออเราต้องให้หมามันเดินมาขอเองนะต่อ เฮ้ยแต่หมาตัวนั้นน่ารักว่ะ แต่ผมไม่เลี้ยงหมาแล้วครับผมไม่มีเวลาให้เร็วๆกินอีก เร็วๆ ดูมัน ดูมันโอ้ยตายตายตายครับตายครับ นวล นวล ไม่ทำอย่างงี้ โยมันกินได้ มันกลัวโตแล้วโต ล่วงนี่ นี่ นี่อีกนึง เฮ้ยกูดบอยค่ะ บอยไหมวะเนี่ยไม่ใช่บอยกูดเกิล
อือหือ
มาดิ
มาเลย เลย
ไปบอกเพื่อนมาดิไปบอกเพื่อนให้มาเนี่ย
ไม่อร่อย
มันให้ลูกหัวป่ะมาดิ
ตัวนี้หลอกง่ายสุด ตัวอื่นนี่ยังไม่เชื่อ
เริ่มแล้วเฮ้ยไอหัวโจมันมาแล้วต่อ ชอบอ่ะหัวโจอ่ะหยิ่งมากเลย มา ทำได้กับพวกหมาเล็กนะหมาใหญ่มันทำยากนิดนึง มาดิมาเลยอยู่มาอยู่จะได้กินนะ เดี๋ยวแม่ศาสตร์มันก็ไม่มาว่ะ มาตอนนึงว่ะ ตัวนี้แหละ ไปตั้งแก ฉันกินแต่ฉันได้กินฉันพอ นี่จะหนู มันเริ่มมาแล้วไอ้หัวโจกโตดูให้หัวโจกมันดิ
เริ่มเชื่อแล้วเริ่มเชื่อ
เริ่มเลิฟเอเนจีหัวโปกว่ะหัวโจกหัวโปกเลยวะ มาแล้วมาแล้วทำไมไม่มีเลยวะ ฮะมันกินอะไรกันเนี่ย นี่กินเข้าไป นี่อยู่กินกระทองจะทันไหมไม่เชื่อด้วยนะโยนไปไม่เชื่อครับเชื่อเพื่อน โตยื่นดิกำอีกอันนึง กำแล้วให้มันอีกอันนึง มันต้องมากินในมือมันเป็นวิธีการฝึกแต่หมัดมันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> โต ไอตัวนี้มันรู้อ่ะไอตัวนี้มันรู้ว่ามันเก็บกินหมดเลยตัวอื่นไม่รู้อ่ะ อยู่เดินมาเดินมา ถ้าอยู่เดินมาอยู่จะได้กินนะ
อืม
โต ไอโจโจกอ่ะแต่มันตัวเล็กมากเลยอ่ะ
มันป่วยเนี่ย
ไม่มีเงินหรอกถึงป่วยผมก็ไม่มีเงินหรอกจริงๆผมพูดกันน้อง นี่ โอ้ยโอ้ยบักนี่สวบแท้สวบคักๆเลย โอ้ยไอตัวเนี้ยโต เออนี่เลยลูก
โอ้
เออ รู้แล้วไอตัวมันมีตัวรู้เรื่องแล้วโต หมดเนี่ยจะหมดเพราะมันเนี่ย เร็วๆโตเหนื่อยว่ะพี่ขอนั่งนิดนึงนะพี่ไหวแล้วจริงๆ
กี่โมงเลย
กินคำหนึ่งอ่ะกินคำหนึ่งอีนี่กินได้คำหนึ่งอีตัวนี้สวบหมดมือ พูดตรงๆ อ่ะ แต่อีตัวนั้นกินใบไม้แล้วนะ เฮ้ยยู มาเร็วๆรัดมารัดคิวมา น่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยสัว โย คาราเมลที่ตั้งชื่อเลยฉันตั้งชื่อตัวนี้ว่าหัวโจก น้องหัวโจก หัวโจกกินแล้วลูกตัวเอาอีตัวนี้ออกไปดิกันซีนออกไปเอาหยิบอาหารไปให้มันกินอันนี้มันกินไม่ทัน น้องหัวโจกเร็ว อยู่นี่อยู่ในมือตามมือ
นี่ตัวอะไรวะ
ตามมือ ผมไม่กินระเบียบเลยกินทีละเม็ดอ่ะ ทำไมน้องหัวโจกเร็วๆน้องสวบค่ะอันนี้ชื่อน้องสวบ หรือน้องซื่อดี
โอ้
น้องเห็นจะกินนะน้องสวบอ่ะ ส่งตัวนี้มัน เก็บได้สองตัว ของรู้สึกหยิบยากจังวะเหลืออีก3 ตัวเหนื่อยว่ะ
ไอ้นี่ไม่เชื่อใจเลย
ไอ้นี่ละไก่ โอ้ไม่เป้าเลย หมดแล้ว
ล่อหมดเลยตัวนี้
น้องหัวโจกน้องสวบแล้วน้องสวบพี่ให้น้องสวบ
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรนะ
โอ้ยน้องคาราเมลอ่ะน้องคาราเมลน่ารักแต่น้องคาราเมลไม่มา น้องคาราเมลใกล้ได้แล้วแต่อาหารเราก็ใกล้หมดแล้วจริงๆพี่พูดตรง
อือหือ
น้องสวบน้องสวบใจเย็นน้องผูไม่กินสองตัวนั้นให้ได้ต่อรอน้องสวบไปดิ
เฮ้ย
พี่ฝากภารกิจไว้ที่ต่อรอน้องสวบไป
ไหนน้องสวบวะ
น้องสวบอยู่นี่
อ๋อเหรอ น้องสวบนี่ตัวเมียเนี่ย
น้องสวบแล้วโอ้ยแล้วชื่อไม่หวานเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้ล่อไปไวจัง
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งตัวโต๊ะโอ้ยตายหาอาหารเม็ดหมด น้องเสือชื่อหรือเสือเลยน้องลายแล้วกันน้องมาลาย น้องมาลายมาลายกลับมา ร่อน
เออเฮ้ย
คาราเมลลูกมากินเร็วลูก พี่รักหนูนะ เร็วคาราเมลสวบเร็ว โต๊ะตัวมีอยู่ในมือกี่เม็ด ตายหาละพี่ต้องแบ่งครึ่งให้น้องสวบกับน้องหัวโจก
หมดละ
หมดแล้วน้องสวบน้องสวบกินเยอะสุดเลยเพราะน้องสวบวิ่งมาคนแรก ว้ายน้องสวบ นั่งลงเลย ทุกคนเราต้องทำเป็นมิตรกับน้องสวบกับน้องโจกนะคะน้องโจกกับน้องมาลายน้องหมาลายค่ะน้องหมาลายเฮ้ยตายแล้วอีนี่คนมาใช่ไหม ต้องเอาอาหารหมาไม่เข้าทุกวันเลยเหรอ ตายห่าแล้ว
บ้าบอ
เฮ้ยมีตรงนู้นอีกอะต่ออยู่ข้างบ้านมันไม่ได้มา
กี่คอกเนี่ยอ่ะดู
อุ้ยทุกคนเมื่อถ้ารายการเราดังเราต้องพาน้องไปทำหมันนะคะทุกคน หยุดวัฏจักรหมานี้ แกดูน้องหมาลายอ่ะน้องหมาลายกินหญ้าแล้วอ่ะน้องคาราเมลยังจับตัวไม่ได้เลยอยากเล่นกับน้องคาราเมลอ่ะ
เนี่ย ยาก น่ารัก
เนาะมันน่ารักเนาะคาราเมลหน้าตาเป็นเหตุแต่น้องสวบได้กินเยอะสุดแต่น้องหัวโจกตอนแรกนึกว่าน้องหัวโจกจะหยิ่งนะเนี่ย อุ้ยน้องหูเห็บเต็มไปหมดเลยอ่ะ แต่ไม่กล้าจับเหมือนกันกลัวโดนกัดเดี๋ยวกลัวโดนกัด น้องคาราเมล คาราเมลคาราเมลมานี่แล้ว เราจะทำเดินไปหานะคะวงจะได้แตกทีเราจะได้กลับบ้านนะคะทุกคนน้องคาราเมล คาราเมล คาราเมลไปแล้วน้องหมาลาย อะไรมาเล่นกันสองตัวนี้สุดท้ายนะคะ นะหัวโจกเร็วหัวโจก โอ้ น้องสวบไม่น้องสวบมาเล่นแล้วค่ะตอนนี้ น้องสวบน้องหัวโจกตามตัวแล้ว หัวโจก คาราเมล อะไร ไปหูมิดในวันนี้ถือว่าคืบหน้ามากเลยค่ะดีที่เดินกลับมานะคะ
เฮ้ยเดินตามอีกอ่ะ อะไรอะไรอะไร
มาปิดรายการต่อ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ ให้อาหารมาหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย วันนี้เราต้องรอนะคะ คือน้องสวบนะคะ แล้วก็น้องหัวโจกสองตัวนี้เกือบได้แล้วนะคะ แต่ว่าอาหารเราหมดก่อนนะคะ
น้องสวบโลภสุดละ
ใช่ถ้าน้องสวบไม่กินอาหารเราในจานนะคะ เราก็น่าจะมีอาหารไปล่อน้องคาราเมลกับน้องหมาลายต่อ น้องหมาลายเสร็จแล้วได้อันนึง น้องคาราเมลกำลังจะเอาไม่ทันโดนน้องสวบอะน้องสวบแบบมาจัดการใครกินก่อนอะต่อไปที่เถอะไปหามัน
มาเร็วมาเร็วเนี่ยมีหินให้กินอ่ะ
<laughs> โตอย่าน้องสวบมาจริงนะน่ะ น้องคาราเมลน่ารักเนาะน้องสวบก็น่ารักแต่น้องสวบสภาพแบบ มาทุกตัวที่นี่นะคะ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าเราจะสามารถช่วยเหลือเขาไหมได้ไหมเราก็ช่วยได้แค่ให้อาหารเป็นบางครั้งบางคราวนี่แหละค่ะ หมาเราก็ยังไม่ได้ว่าจะสภาพดีนะคะบอกเลย <laughs> ดูได้จากนมสดสาวหญิงนะคะ ไม่ยอมอาบน้ำด้วย
ใช่
โอเคงั้นเราขอจบกันเท่านี้ค่ะบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครรวยอยาก donate เม้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะทักไปนะคะ donate มาได้
ขั้นต่ำ 1,000สูงสุด100,000
โอ้ย1 ล้านค่ะ10 ล้านไปเลย โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ รายการอะไรนะ ผูกมิตรกับหมานะคะ
ใช่ครับ